และวันนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่ผมจะ ไป แต่งรถครับผม สวัสดีครับอยู่กับผม ChappieChannel นะครับและวันนี้นะครับพี่จะพาไปแต่งรถเว้ยโดยวันนี้นะครับพี่จะพาเจ้าบลูตัสคันนี้นะครับ โดยการแต่งครั้งแรกนี้นะครับสิ่งที่พี่อยากทำมากๆนะครับนั่นคือการเปิดตูดเว้ยโดยเจ้าน้องบลูตัสคันนี้นะครับก็คือ ZX25R นะครับเราจะพามันไปแต่งนะครับจะพาเจ้าลูกรักคันนี้นะครับไปแต่งนะครับโดยการที่เราจะไปแต่งวันนี้คือเราจะไปเปิดตูดเปิดตูดคืออะไรเปิดตูดคือการเอาเจ้าตัวนี้ออกนะครับที่ใส่ป้ายทะเบียนกับไฟเลี้ยวตัวนี้ออกนะครับก็คือพี่อยากได้ตูดแหลมๆนิดนึงนะครับก็เลยต้องเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็จะไปใส่แป้นแบบพับได้แทนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าพี่จะเปลี่ยนแบบไหนและอะไรยังไงบ้างแต่ที่สำคัญครับพี่จะเปลี่ยนไฟท้ายด้วยอันเดิมมันก็เป็นไฟท้าย LED สวยอยู่แล้วใช่ไหมแต่พี่อยากเปลี่ยนแบบเป็นแบบมีไฟเลี้ยวในตัว แล้ววันนี้นะครับเราก็จะไปที่ร้านร้านหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าเขามีของแต่งรถแบบเยอะมากนะครับหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปกันเลยอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะตอนนี้พี่ก็จะมาสายแบบ biker นิดๆแล้วนะ <laughs> ไปตามมาเลย โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านนะครับผมก็ออกมาตอนประมาณ บ่ายๆนิดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่ร้านกันนะครับ ไป โอเคเราก็มาถึงที่เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะมาถึงนะครับผมก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะอ่ะโอ้ตอนนี้นะครับโอ้โหเราก็อยู่หน้าร้านโอ้โห bigbike เยอะแยะมากมายนะครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้าของร้าน
ครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับคุณตองนะครับผมเป็นเจ้าของร้าน
ตอง
TzarBikeshop นะครับซึ่งพี่เนี่ย search เจอใน Facebook เจอไฟท้ายเจออะไรแป้นพับ
ไทสั้นครับ
ท้ายสั้นแม่เหล็กเฮ้ยร้านนี้โอเคแล้วก็แบบมีภาพอะไรเงี้ยอ่ะลองไปดูเพจ นั่นแหละครับพี่ก็เจอเพจนี้นะครับแล้วพี่ก็เอ้ยติดต่อคุณตองครับผม สนใจอยากได้ไฟท้ายนะครับเพราะคุณตองก็บอกมาที่ร้านได้เลยนะครับปกตินะครับปกติจะไม่ได้มีติดตั้งที่ร้านอันนี้คือแบบกรณีพิเศษก็เลยแบบพี่ก็ไม่ค่อยรู้ว่าพี่จะไปแต่งรถที่ไหนพี่ก็เลยซื้อร้านคุณตองแล้วก็มาใส่ที่ร้านคุณตองเลยนะครับผมโอเค
ไม่ได้ติด ครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมอะไรแต่ง bigbike ท้ายสั้นอะไรอย่างนี้ก็เข้ามาดูกันที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ กดเข้าไปที่เพจใช่ไหมพี่ฝากเพจไว้แล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
ถ้าใครสนใจนะครับผมก็บอกว่ามาจากเพจพี่ชาร์ปหรือว่าดูจากคลิปพี่ชาร์ปนะครับผมส่วนเดี๋ยวผมลดให้พิเศษนะครับส่วนลด 5-10% เลยนะครับอะไหล่ทุกชิ้นเลยนะครับ โอเค
แล้วตอนนี้ครับผมนี่ก็คือเจ้ารูปลักษณ์ของพี่อยู่ไหนอยู่นี่ นะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ต้องเปลี่ยนไฟท้ายกับตัวไอ้
ท้ายสั้นครับ
ท้ายสั้นเขาเรียกว่าอะไร
เป็นท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับผมสามารถพับปรับระดับได้ตามต้องการเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับนอกจากนั้นนะครับที่นี่นะครับเขายังมีนะครับผมรถ bigbike มือสองนะครับในร้านนะครับซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านกันนะครับ ว่านอกจากเขาจะมีอะไรแต่งแล้วนะครับเขาจะมี bigbike มือสองด้วยนะเข้าไปดูเลย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้านนะครับ ซึ่งในร้านนี้มีอะไรบ้างครับคุณตอง
ก็จะมีรถมือสองนะครับผมก็หลายรุ่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนรถหรือออกรถใหม่ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมที่ร้านนะ
จะพามารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Honda CBR 650R ปี 2018 นะครับ ขอบอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆนะครับ
ก็ใครสนใจนะครับรถ bigbike มือสองนะครับก็ติดต่อได้เพจนะครับที่ให้ไปนะครับก็ inbox มาถามได้ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนรถพี่ตอนเสร็จดีกว่า
ได้ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคขอบคุณครับคุณตอง ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับหรือว่าเขามีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับผมสำหรับอุปกรณ์อะไรแต่งเยอะมากๆนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูที่เพจก็ได้เลยบอกว่ามีของเยอะมากจริงๆเลยอะ
ก็ฝากร้านเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนใจจะเปลี่ยนรถหรือว่าอยากสนใจอยากดูรถมือสองก็มาที่ร้านเราได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยปกติเขาจะไม่ได้ทำรถให้เรานะครับแต่รอเร็วๆนี้ใช่ไหมครับผมกำลังจะเปิดร้าน service แบบเต็มระบบทั้งขายอะไหล่ทั้งพร้อมช่างแบบตกแต่งพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมรอติดตามเร็วๆนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับและ คราวหน้าผมจะแต่งอะไรนะครับหรือว่าจะไปขี่ออกทริปที่ไหนครับก็ต้องรอติดตามเลยสำหรับ ChappieChannel นะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วบ๊ายบาย วู้